สวัสดีครับพบกับช่องรายการโชคไพศาลฟาร์มนะครับวันนี้ผมอยู่ที่น้ำตกแสงจันทร์นะครับมากับปู่เลิศเนาะมากับแพนเค้กแล้วก็เมนิดเนาะเดี๋ยวจะพาเดินชมนะครับตรงนี้เป็นสถานที่ที่สำคัญเป็นจุดที่น่าเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับ ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่
ไปเยอะ
ตรงนี้นะครับเป็นป้ายน้ำตกแสงจันทร์นะครับมีชื่อหนึ่งว่าน้ำตกลอดรู หรือน้ำน้ำตกตกรูนะครับ น้ำตกรูเนาะเป็น เกิดโดยธรรมชาตินะครับ ซึ่งเรียกขานตามลักษณะของน้ำที่ตกผ่านรูหินนะครับส่วนที่มาของชื่อแสงจันทร์นะครับตัวนี้นะครับ ด่านแรกก่อนนะครับก็จะเป็นป้อมเนาะ แล้วก็จะมี
เฮ้ยไม่เห็นวิว
แผนที่แหล่งท่องเที่ยว โอเคนะครับวันนี้ฝนตกนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมานะครับแล้วก็จะมีศาลานะครับตัวนี้เป็นศาลาอยู่ในอุทยานนะครับ
ฝน
น้ำตกแสงจันทร์ซึ่งเป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงนะครับ
ทางจริงด้วย
ของประเทศไทยเราเลยนะครับ มีหลายๆช่องหลายๆรายการนะครับมาทำรายการตรงนี้นะครับมาโฆษณาเนาะแล้วก็มาถ่ายทำหนังหลายเรื่องนะครับตอนนี้ นี่สถานที่นะครับจุดแรกนะครับผมจะพามาดู เป็นเป็นจุดชมวิวนะครับเป็นจุดชมวิว ดูนะครับบรรยากาศด้านล่าง ธรรมชาติยังสวยงามอยู่นะครับต้นไม้ยังเยอะนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นเขตอุทยานนะครับ อ๋อวันนี้นะครับก็มีน้องตะน้องแพนเค้กแม่นิดและก็ ผู้เลิศนะครับมา
ตกอ่ะ
วันนี้ฝนตกเนาะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นโซน ด้านจอดรถนะครับ เป็นโซนจอดรถฝั่งโน้นเนาะ นี่นะครับอุทยานร้านอาหารก็ไม่เยอะครับวันนี้เพราะฝนตก เนาะเดี๋ยวน้องตาจะพานำเที่ยวครับเดี๋ยวเราเดินไปดูนะครับ ไปดูจุดเช็คอินนะครับไปดูจุดเช็คอิน ดูนะครับ ดูนะครับทางลงก็จะ มีระเบียงเนาะมีทางลงแต่เราต้องระวังนะครับ แต่ตรงนี้นะครับเขาห้ามประกอบอาหารเนาะ ห้ามประกอบอาหารในที่บริเวณน้ำตกด้านล่าง เนาะยังอยู่ที่อุทยานในนี้นะครับส่วนโซนนี้นะครับก็จะมีฝนตกตลอดนะครับ ฝนตกตลอดก็ระวังลื่นนะครับ คนไหนที่มีอายุแล้วก็ระวังหน่อยนะครับ ทางลงเนาะทางนี้นะครับเราระวังทางลื่น ส่วนโซนนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้จะเป็นพระลานหินเลยนะครับ เป็นพระลานหินนะครับอันตรายหน้าผาสูงชันเขาบอกนะครับ อันตรายนะครับตอนนี้ ก็จะมีน้ำตกไหลมาตลอดเนาะ อ่าตัวนี้นะครับก็สูงหน่อย ก็ระวังนะครับ ก็จะเป็นที่สูงเนาะ ส่วนด้านนี้ก็จะมีน้ำไหลตลอดนะครับ มีน้ำไหลตลอด เห็นไหมครับ น้ำตกมันจะลงรูลงลงรูตรงนั้นเห็นไหม ตรงนั้นนะครับนี่ผมชี้ให้ดู ตรงนั้นนะครับจะลงรูที่ว่าน้ำตกลงรูอ่าเดี๋ยวเราลงไปดูนะครับ ลงมาดูตรงนี้นะครับ มาเดี๋ยวมา ก็คือตัวนี้นะครับ น้ำก็จะไหลลงตรงนั้นเลย เนาะไหลมาแล้วก็ลงรูตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างล่าง ไปพ่อ
โตไม่เสียไง
ตรงนี้นะครับเป็นจุดเช็คอินนะครับน้ำตกแสงจันทร์น้ำตกลงรู แสงจันทร์ Waterfall นะครับเดี๋ยวพาเราเราจะพาลงไปดูเนาะนะครับ
ไปเล็ก
ดูนะครับ สวยงามนะครับ ลงฝั่งนี้ไม่ได้มันลงได้สองทางเนาะ ตอนนี้นะครับผมอยู่บริเวณ ชั้นสองนะครับของน้ำตกลงรู หรือว่าน้ำตกแสงจันทร์นะครับ ด้านนี้นะครับก็จะมีทางเดินแต่ว่าต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเลื่อนเนาะ มันเลื่อน ต้องระวังหน่อยนะครับ โอเค สวยงามนะครับ นะครับน้ำตกแสงจันทร์นะครับน้ำกำลังลงรูเลยนะครับ แบบสวยนะครับด้านล่างก็จะมีนักท่องเที่ยวเนาะ กำลังเดินทางมานะครับ น้ำตกแสงจันทร์นะครับน้ำลึกประมาณสองเมตรนะครับเป็น ตัวนี้นะครับก็เป็นป้ายบอกนะครับเพื่อความปลอดภัย safety สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับเป็นป้ายของอุทยานนะครับ ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์นะครับและก็ ศูนย์แจ้งเตือนนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโซนน้ำที่ไหลมาตลอดเนาะ เห็นไหมครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ท่านที่ต้องการมาเที่ยวนะครับ ก็อยู่ที่ จังหวัดอุบลนะครับอำเภอโขงเจียมเนาะอำเภอเชียงใหม่นะครับน้ำตกลงรูน้ำตกแสงจันทร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโชคไพศาลฟาร์มนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ